อืม บ้านน่ารักดีเนาะ ค่ะ
เราได้ห้อง ซี สามหนึ่งสาม นะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกัน อ้าว มีคนอยู่แล้ว รีวิวห้องหน่อยเลยแล้วกัน
ก็เป็นห้องประเภทสำหรับสี่คนนะคะ
สี่คนอืม
ค่ะ
มีกี่เตียงนะ
ทั้งหมดก็ นอนได้สี่คนอะนะ ห้องนี้ก็ราคา สองพัน
อืม
ราคาก็น่ารัก
สองพันบาท
ใช่เป็นรีสอร์ทเล็กๆ
อืม
น่ารักดี
อืม ห้องก็จะเป็นขาวๆอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่
โคมไฟข้างบนหลังคาสูงนะ
หลังคาสูงดูมันไม่อึดอัด
อืมแล้วก็
แล้วก็ห้องสะอาดมาก
สะอาดเลยเนาะ
ใช่ ก็มีโต๊ะเครื่องแป้ง
สิ่งอำนวยความสะดวกอะไรบ้างเอ่ย
โต๊ะเครื่องแป้งโทรทัศน์ ก็ตู้เย็น
โอ้ถ้าตู้เย็นก็ครบอะเนาะปกติ
ครบเลย อันนี้อาจจะ
พวกนี้น่าจะมีบางอย่างเสียเงิน
เสียเงิน
อืม
แต่ก็ครบ
วางไว้ให้
อืม
อืม
ลองดู
ฟรีน่าจะน้ำเปล่ามั้ง
น่าน้ำเปล่า
โอเค นี่วิวออกไปข้างนอกเนาะ เรานั่งไอ้บ้านเราห้องเราตรงกับ
อืม
สระว่ายน้ำเลย ห้องเราตรงกับสระว่ายน้ำ
แต่เตียงใหญ่มากเลยนะ หันมาดูเตียง เตียงสองคนนี่ใหญ่มากเลยนะ น่าจะหกฟุต
อืม น่าจะหกฟุต
แล้วก็เตียงอีกสองท่าสองที่ก็
อืม
น่ารักตรง
เตียงนี้มันเป็นแบบดึงออกมาใช่ไหมเป็นเตียงเสริมเลย
ดึงออกมาใช่ อืม มันไม่ได้เสื่อมหรอก
อ๋อ
ก็จริงๆก็คือ
มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนอนสี่คน
อย่างนี้อยู่แล้วสี่คน
อ๋อ เป็นแบบเล่นระดับ
อืม
<laughs> ไหนดูห้องน้ำเป็นไง
ห้องน้ำ อืม
ห้องน้ำห้องน้ำ
นี่ตกแต่งน่ารักดีนะ
อืม วิน
อ่ะใช้ได้จริงนะ
วินเทจ วินเทจ
<laughs> ใช้ได้จริง อันนี้โทรไปที่
เออ
ล็อบบี้ได้ ห้องน้ำ
อืม
ห้องน้ำก็ โอเค มาตรฐาน
ปกติเนาะ
ปกติ
อืม
อืม
มีเครื่องทำน้ำอุ่น
ใช่
อ๋อ แต่คงไม่ได้ใช้
ไม่ได้ใช้
โอเค นี่ครับ มันเป็นบ้านเป็นหลังๆเลยอะ และไม่ติดกันด้วยนะ ก็ดูเป็นส่วนตัวนะเนี่ย อืม บ้านหลังก็กว้าง อันนี้เป็นห้องแบบกี่คนอะต้อม
น่าจะสองคน
อ๋อ แบบสองคน แต่ก็เสริมได้ เนี่ย สวยๆทั้งนั้นเลย
ใช่ ถ้าคนหลายสี่สามสี่คนก็น่าจะอยู่อีกฝั่ง
อืม อืมอันนี้ก็ลานจอดรถครับ ก็มีลานจอดรถแล้วก็อยู่หน้าแต่ละที่พักก็มีที่จอด โอเคเราก็ได้หลังฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ ยาวไปถึงตรงนู้น นี่เป็นหลังๆสวยครับ อืมชอบ ถ้าใครมาการก็อำเภอเมืองนะครับ เนี่ยอยู่ใกล้ๆบ้านน่ารัก อืม นี่เราพักหลังนี้ นี่นะครับหลังที่เราพัก หลังนี้ เขามีหลายหลัง หลังนี้ก็ดูใหญ่เหมือนกัน
น่ารักจังเลย ซุ้ม
ไหน อ๋อเป็นชิงช้า อ่าตรงนี้ลานกลางเต็นท์
กางเต็นท์ได้เหรอ
ใช่เขาบอกเป็นลานกลางเต็นท์
อืม
นี่ก็เป็นวิวบึง มองไปนั้นเห็นวัดถ้ำเขาแหลม เห็นองค์พระอยู่ไกลๆที่อยู่ตรงสกายวอล์กแล้วก็มองไปเห็น
วิวสวยมากเลยนะจริงๆ
ที่เดียวกัน